เฮ็ดหยังอยู่แม่
เบิ่งทีวี
โอ้ย เบิ่งหยังล่ะ
ไอทีวี
ไอทีวีโอ้ย
เออ ก็ไปนั่งจ่อแท้
ข่อยเหลียวบ่เห็นว่าเฒ่า
เอ้า จะไปนั่งจ่อแท้ มานั่งพี้เบิ่งกันน่ะ
ไสนะ
นี่ อย่ามาพี้กันน่ะ ก็สิไปนั่งจ่อนั่งจั่งใด๋ โอ้ย
แว่นตาข่อยก่อน โอ้ สัตว์แต่ละเนาะ
เป็นหนุ่มนี่ถามแน่นี่ เบิ่งจั่งใดโทรทัศน์
ข่อยก็เอาทีวีไว้ปลายเตียงข่อย บัดนี้ข่อยก็นั่งเบิ่ง สะดวกในการกด
ดีที่ตาบ่บอด มันมีระยะห่างที่เหมาะสม อย่างตู้วางทีวีรุ่นนี้ ทีวีเฮามีขนาด 55 นิ้ว ระยะที่เหมาะสมก็คือ
ประมาณเท่าใดล่ะครับ
2 เมตร 2 เมตรนี่ถนอมทางด้านสายตาเฮาเลย แล้วก็สรีระนั่งสบาย เห็นบ่ แต่ถ้า 60 นิ้ว 70 นิ้ว อยู่ที่ 2 เมตร 50 เซนติเมตร
แม่นบ่
แม่นจ้า โปรโมชั่นโปรโมชั่นดีคือหยังนี่จากปกติ
เอาบ่ ซื้อ
12,900 สำอางเฟอร์นิเจอร์ เขาจัดโปรโมชั่นพิเศษทั้ง 2 ชั้นเนี่ย เซ็ตเดียวเนี่ย เหลือเพียงแค่ 8,900 เท่านั้น
โอ้
เก็บของก็ได้บักหลายทั้งชั้นบนชั้นล่าง
บ่
ราคาโซฟาก็ดีจาก 19,000 เขาขายตัวไหนฮู้บ่
เท่าไหร่
9,900
ห่วย
แล้วถ้าเฮียนะรับ 2 ตัวนี้พร้อมกัน ขายอยู่ที่ 18,000
18,000
ได้ห้องรับแขกห้องหนึ่ง เอาคิดเบิ่ง
ไปขอต่อเพิ่น
สำอางเฟอร์นิเจอร์
สิบ่พอได้เนี่ยบ่
โอ้ย ต่อเลย สองคนนี่เพิ่นเว้าดีคือหยัง
ไผ อันติดต่อเพิ่นทางไหนบัดนี้
แฟนเพจร้านสำอาง LINE Official เราบริการตลอด
แฟนเพจ
24 ชั่วโมง
ไผล่ะตอบ
เจ้าสิทักไปตี 3 ตี 4 แล้วก็ตอบ
ไปสัตว์ปะ
ไป เฮาไปหาซื้อ
ไป